เจ้า
ฉิงซวน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ฉิงซวน เจ้าไม่ได้เก็บตัวอยู่หรอ เจ้าสำนักส่งข้ามาช่วยเจ้า เจ้าสำนักรับมือไม่ไหวแล้ว นางจึงส่งข้ามาเพื่อปกป้องเจ้า ตอนนี้สำนักกำลังวุ่นวาย มีพลังลึกลับตามล่าอาจารย์ของเราไปทั่ว สำนักวุ่นวาย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าก็ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกัน รู้แค่ว่าคนพวกนี้มีพลังและเหี้ยมโหดมาก ผู้อาวุโสและศิษย์จำนวนมากถูกสังหารไปแล้ว พวกเขาดูคุ้นเคยกับสำนักเทพปีศาจมาก ดูเหมือนจะมีไส้ศึกในสำนัก อยู่ซิน เจ้าต้องระวังตัวให้มาก อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าง่ายๆ นี่ใคร เขาชื่อว่าอสรพิษสีชาติ เขาเป็นเพื่อนของเรา เขาช่วยเราไว้ในตอนที่เรากลับตายในสระเพลิงศักดิ์สิทธิ์ อสรพิษสีชาติ ข้าไม่เคยได้ยินเจ้าพูดถึงชื่อนี้มาก่อนเลย สถานการณ์ตอนนี้มันซับซ้อนมากนะ อยู่ซิน เจ้าแน่ใจเหรอว่าเขาไม่ได้เข้าหาเจ้าด้วยเจตนาอื่น จิงซวน อสรพิษสีชาติไม่ใช่คนแบบนั้น เขาช่วยข้าจากอันตรายมานับครั้งไม่ถ้วน ข้าไว้ใจเขาอย่างสมบูรณ์
แม่นาง ข้าเข้าใจความกังวลของเจ้า แต่ถ้าเจ้าสงสัยเจตนาของข้า เจ้าสามารถพูดตรงๆกับข้าได้ ไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อม
อสรพิษสีชาติ ข้าไม่สนว่าเจ้าเป็นใคร แต่ถ้าเจ้ากล้าทำร้ายอยู่ซิน ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่
ข้า อสรพิษสีชาติ ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์มาตลอด แต่เจ้า จู่ๆเจ้าก็ปรากฏตัว และอ้างว่าจะมาสนับสนุน เจ้าเป็นไส้ศึกเหรอ
หือ พอได้แล้ว อสรพิษสีชาติ จิงซวน พวกเจ้าทั้งคู่เป็นเพื่อนของข้า ในเวลานี้ พวกเราควรจะสามัคคีกัน ไม่ใช่ไม่เชื่อใจกัน อยู่ซิน ข้าแค่กังวลเรื่องความปลอดภัยของเจ้า ในเมื่อเจ้าไว้ใจเขา ข้าจะไม่พูดอะไรอีก แต่ถ้าเขากล้าขยับแม้แต่นิดเดียว ข้าจะไม่ปราณี
แม่นางฉิงซวน แทนที่จะมาสงสัยข้าตรงนี้ พวกเราควรจะมุ่งเน้นไปที่การรับมือกับพลังลึกลับนั้น ด้วยจำนวนคนน้อยนิดของเรา เราอาจจะต้านทานได้ยาก
เขามีเหตุผล เราต้องตามหาเจ้าสำนักเพื่อหารือมาตรการรับมือ อยู่ซิน พวกเรากลับไปที่สำนักเทพปีศาจเถอะ อย่างน้อยเราก็จะได้รับการคุ้มครองจากสำนักที่นั่น หืม อสรพิษสีชาติ เจ้าคิดว่ายังไง
ข้าคิดว่าเราต้องบุกเข้าไปในแดนลับให้ลึกกว่านี้ เจ้าสำนักกับเทพเจ้าไม่ถูกกันมานานแล้ว เจ้าไม่รู้หรอ ในเมื่อเทพเจ้ายังคงอยู่ในแดนลับ เจ้าสำนักก็น่าจะอยู่ที่นั่นด้วย สำนักของเราพึ่งพาดินแดนบรรพบุรุษมาโดยตลอด ตอนนี้เจ้าสำนักกำลังเผชิญหน้ากับเทพเจ้า เป็นไปได้ไหมว่าสำนักเทพปีศาจก็ตัดขาดความสัมพันธ์กับจักรพรรดิปราดแล้วเช่นกัน
ความสัมพันธ์ระหว่างสำนักเทพปีศาจกับจักรพรรดิปราชญ์ไม่ใช่เรื่องที่ลูกน้องธรรมดาอย่างเจ้าจะมาคาดเดาได้
เจ้าสำนักเชิญข้ามายังส่วนลึกของแดนลับด้วยตัวเอง เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างที่สำคัญซ่อนอยู่ที่นั่น บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่นางเผชิญหน้ากับเทพเจ้า และเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของมัน
แต่เทพเจ้ายังอยู่ข้างในนะ พวกเราจะเข้าไปจริงๆหรอ
แน่นอน ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน การเปิดเผยความจริงคือหนทางเดียวที่เราจะช่วงชิงความได้เปรียบ ยิ่งไปกว่านั้น หากแดนลับนี้มีพลังที่สามารถต่อต้านจักรพรรดิปราดได้จริง มันก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนของเรา
ในเมื่อเจ้ายืนยันที่จะไป ก็ตามใจ ถ้าเกิดเรื่องผิดพลาดอะไรขึ้น อย่ามาโทษว่าข้าไม่ได้เตือน
แม่นางฉิงซวน ถ้าเจ้าเลือกที่จะไม่ไปกับเรา พวกเราก็จะไม่บังคับเจ้า
ข้าจะทิ้งอยู่ซินได้ยังไง เลิกพยายามทำให้เราแตกแยกกันเสียที
พอได้แล้ว
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาโต้เถียงกัน ในเมื่อเราตกลงกันแล้ว งั้นก็ไปพร้อมกัน แต่เราต้องระมัดระวัง
ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปกันเถอะ
นี่คือแท่นบูชาลับของสำนักเทพปีศาจ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ